สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องเจตสิกครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดให้เห็นภาพกันชัดๆ ว่าเจตสิกเนี่ยคืออะไรกันแน่ มันทำงานยังไง แล้วก็เอ่อมีการแบ่งประเภทหลักๆ แบบไหนบ้าง ลองมาค่อยๆ คลี่คลายกันดูครับ
ค่ะ ก็สำหรับเจตสิกนะคะ จัดเป็นหนึ่งในสี่ของสิ่งที่เรียกว่าปรมัตถธรรม หรือก็คือสภาวะที่มีอยู่จริงโดยตัวมันเองอะค่ะ ซึ่งมีจิต เจตสิก รูป แล้วก็นิพพาน จุดเด่นสำคัญมากๆของเจตสิกก็คือว่าเขาต้องเกิดร่วมกับจิตเสมอค่ะ ไม่ใช่แค่เกิดด้วยกันเฉยๆนะคะ แต่ต้องเกิดพร้อมกัน ดับพร้อมกัน รับรู้อารมณ์ หรือสิ่งที่เราสนใจเนี่ยสิ่งเดียวกัน แล้วก็ต้องอาศัยที่เกิดทางกายภาพหรือวัตถุเนี่ยอันเดียวกันกับจิตเป๊ะๆเลยค่ะ
โห ต้องพร้อมกันทุกอย่างขนาดนั้นเลย เจตสิกเข้ามาช่วยปรุงแต่งให้เกิดเป็นความรู้สึก เป็นความคิดต่างๆ ขึ้นมาแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือจิตเนี่ยเหมือนเป็นประธานนะคะ เป็นตัวรู้เฉยๆ แต่เจตสิกเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเหมือนกับเอ่อคณะทำงานหรือส่วนผสมที่เข้ามาทำให้การรับรู้นั้นๆ มันมีลักษณะแตกต่างกันไป อาจจะเป็นสุข เป็นทุกข์ เกิดความโลภ ความโกรธ หรือว่ามีสติมีปัญญาขึ้นมาอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งจิตและเจตสิกเนี่ยทำงานประสานกันแบบสนิทแนบแน่นเลย ที่เขาเรียกว่าสัมปยุตตธรรมนะคะ
ครับครับ น่าสนใจนะครับที่มองว่าตัวรู้กับตัวปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกัน แต่ว่าทำงานพร้อมกันเป๊ะๆเลย แล้วในคู่มือเล่มนี้เขาจัดระเบียบเจ้าเจตสิกพวกนี้ยังไงบ้างครับ มีเยอะไหมครับ
ตามหลักแล้วเนี่ยถ้านับตามสภาวะลักษณะเฉพาะตัวนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบสอง สภาวะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า ห้าสิบสอง ดวงค่ะ ซึ่งก็จัดเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ หรือ สาม หมวดหมู่เหมือนจัดประเภทส่วนผสมของใจเรานี่แหละค่ะ
ห้าสิบสอง ดวงแบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ เรียกว่าอัญญสมานาเจตสิก กลุ่มนี้มี สิบสาม ดวงค่ะ อัญญสมานาแปลว่ามีสภาวะเสมอเป็นกับพวกอื่น คือมันเป็นกลางๆนะคะ เข้าได้ทั้งกับจิตที่ดีคือโสภณจิต แล้วก็จิตที่ไม่ดีคืออกุศลจิต
อ๋อ เหมือนเป็นตัวกลางๆที่ไปผสมกับอะไรก็ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็แบ่งย่อยไปอีกนะคะ เป็นสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดดวง อันนี้คือสาธารณะกับจิตทุกดวง แปลว่าต้องเกิดกับจิตทุกประเภททุกดวงเสมอขาดไม่ได้เลย เช่น การสัมผัสอารมณ์ที่เรียกว่าผัสสะนะคะ การเสวยอารมณ์คือเวทนา การจำได้หมายรู้คือสัญญา หรือความจงใจความตั้งใจคือเจตนา พวกนี้เป็นพื้นฐานมากๆค่ะ
ครับครับ เป็นเจ็ดตัวหลักที่ต้องมีตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบในกลุ่มนี้คือปกิณกะเจตสิกอีกหกดวง ปกิณกะแปลว่าเรี่ยรายหรือเบ็ดเตล็ด คือเกิดกับจิตได้หลายประเภท แต่ไม่ใช่ทุกดวง เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง แล้วแต่อารมณ์และประเภทของจิตตอนนั้น เช่น ความตรึกนึกคิด เบื้องต้น วิตก การตรองอารมณ์ วิจารณ์ ความเพียรพยายาม วิริยะ หรือความอิ่มใจปลื้มใจ ปีติ พวกนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ กลุ่มแรกนี่เหมือนมีส่วนประกอบพื้นฐานที่จำเป็นต้องมีตลอด คือ เจ็ด ดวงแรก กับมีส่วนเสริมอีก หก ดวงที่อาจจะมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็ใช้ได้ทั้งกับจิตดี จิตชั่วเป็นกลางๆ
ถูกต้องค่ะ
แล้วกลุ่มที่สองล่ะครับ ที่แบบว่าสร้างปัญหาให้เรา
ค่ะ นั่นก็คือกลุ่มที่สองเลยค่ะ อกุศลและเจตสิก มีทั้งหมด สิบสี่ ดวง อันนี้ชื่อชัดเจนนะคะ คือเป็นเจตสิกฝ่ายไม่ดี เป็นบาปธรรม ทำให้จิตเราเศร้าหมองขุ่นมัว กลุ่มนี้จะเกิดประกอบกับอกุศลจิต สิบสอง ดวงเท่านั้นค่ะ จะไม่ไปเกิดปนกับจิตดีๆเลย
เฉพาะฝ่ายร้ายเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วใน สิบสี่ ดวงนี้ มีกลุ่มที่สำคัญมากๆที่ต้องรู้จักเลยคือ กลุ่มโมจตุกะ สี่ ดวงค่ะ คำว่าจตุกะแปลว่า สี่ นะคะ กลุ่มนี้มีโมหะเป็นหัวหน้า โมหะก็คือความหลงความไม่รู้ตามเป็นความจริงนะคะ เป็นตัวแกนหลักเลย แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมอีกสามคือ อหิริกะ ความไม่ละอายต่อบาป อโนตปปะ ความไม่เกรงกลัวต่อผลของบาป แล้วก็อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านของจิต
โมหะ ความหลง ความไม่รู้
ใช่ค่ะ ซึ่งสี่ตัวในกลุ่มโมจตุกะนี้เกิดกับอกุศลจิตทุกๆดวงเลยนะคะ ถือเป็นพื้นฐานของความชั่วร้ายทั้งหมดเลยค่ะ
โห เกิดกับอกุศลทุกดวงเลย แสดงว่าความหลงความไม่รู้นี่เป็นปัญหาหลักจริงๆ
ถูกต้องค่ะ นอกจากกลุ่มโมหะแล้วก็ยังมีกลุ่มย่อยอื่นๆอีกนะคะ เช่นกลุ่มที่เกี่ยวกับความอยากได้ คือโลติกะก็มีโลภะความอยากได้ ทิฏฐิความเห็นผิด มานะความถือตัว หรือกลุ่มที่เกี่ยวกับความโกรธ โทเจตุกะก็มี โทสะความโกรธความประทุษร้าย อิสาความริษยา มัจฉิริยะ ความตระหนี่ กุกุจจะ ความรำคาญใจ เดือดร้อนใจภายหลัง แล้วก็มีกลุ่มความท้อถอย หดหู่ ง่วงเหงา คือถีทุกะสองดวง ถีนะกับมิทะ แล้วก็มีตัวสุดท้ายเดี่ยวๆ คือวิจิกิจฉา ซึ่งก็คือความลังเลสงสัยในสภาพธรรมค่ะ ทั้งหมด สิบสี่ ดวงนี้เป็นพลังงานด้านลบล้วนๆเลย
ครับ ชัดเจนเลยครับเรื่องกลุ่มอกุศล โดยเฉพาะที่บอกว่าโมหะ หรือความไม่รู้นี่เป็นฐานของอกุศลจิตทุกดวง อันนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ แสดงว่าการแก้ที่ความหลงความไม่รู้นี่สำคัญมาก และฝ่ายตรงข้ามล่ะครับ เจตสิกฝ่ายดีๆมีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามก็คือโสภณเจตสิกค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ดวง โสภณะก็แปลว่าดีงามสวยงามนะคะ กลุ่มนี้ก็คือเจตสิกฝ่ายดีทำให้จิตผ่องใส เกิดเฉพาะกับจิตที่ดีงาม หรือโสภณจิตเท่านั้นค่ะ กลุ่มหลักในฝ่ายดีนี้เรียกว่าโสภณสาธารณเจตสิกค่ะ มี สิบเก้า ดวง คำว่าสาธารณะก็คือเกิดทั่วไปกับโสภณจิตทุกดวง เป็นพื้นฐานของความดีงามทั้งปวงเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนฝ่ายอกุศลมีโมหะสี่ตัวเป็นพื้นฐาน ฝ่ายดีก็มี สิบเก้า ตัวนี้เป็นพื้นฐาน
ใช่ค่ะ เป็นพื้นฐานของจิตที่ดีทุกประเภทเลย ตัวอย่างเด่นๆก็เช่นศรัทธา คือความเชื่อมั่นที่ประกอบด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ใช่งมงาย สติคือความระลึกรู้ในอารมณ์ปัจจุบัน แล้วก็มีคู่แฝดสำคัญคือฮิริกับโอตปปะ คือความละอายต่อบาปและความเกรงกลัวต่อผลของบาป ซึ่งเปรียบเหมือนธรรมะคุ้มครองโลกเลยค่ะ ทำให้เราไม่กล้าทำชั่ว แล้วก็มีอโลภะ คือความไม่โลภไม่ติดข้องในอารมณ์อโทสะคือความไม่โกรธ ซึ่งก็คือเมตตานั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวรวมเป็น สิบเก้า ดวงค่ะ
ครับครับ มีแต่ตัวดีๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ นอกจาก สิบเก้า ดวงนี้แล้วยังมีกลุ่มที่เฉพาะเจาะจงขึ้นไปอีกนะคะ เช่น วิรตีเจตสิกสามดวง คือการงดเว้นจากความชั่ว ทางวาจา สัมมาวาจา ทางกาย สัมมากัมมันตะ และการเลี้ยงชีพที่ไม่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ พวกนี้จะเกิดเมื่อมีการตั้งใจงดเว้นจริงๆค่ะ แล้วก็มีอัปปมัญญาเจตสิกสองดวง คือธรรมที่แผ่ไปในใจของสัตว์อื่นได้อย่างไม่มีประมาณ ได้แก่กรุณา คือความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ และมุทิตา คือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีค่ะ
กรุณามุทิตานี่เอง
ใช่ค่ะ และตัวสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆในกลุ่มโสภณนี้ ก็คือปัญญินทรีย์เจตสิกค่ะ มีหนึ่งดวงคือปัญญานั่นเอง ซึ่งสภาวะของปัญญาก็คืออโมหะ
อโมหะ
ค่ะ คือความไม่หลง ความรู้ตามความเป็นจริง เป็นตัวที่ตรงกันข้ามและแก้ไขตัวโมหะโดยตรงเลยค่ะ
โห ชัดเจนมากครับ การเจาะลึกจากคู่มือนี้ทำให้เราเห็นภาพโครงสร้างข้างในของจิต ตามแนวคิดพระอภิธรรมนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ คือมีทั้งส่วนที่เป็นกลางๆที่ไปได้ทั้งสองทาง มีส่วนที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวเศร้าหมอง แล้วก็มีส่วนที่ทำให้ใจเราดีงามผ่องใส ทั้งหมดนี้มันประกอบกันขึ้นมาเป็นสภาวะจิตของเราในแต่ละขณะแต่ละขณะไป
ถูกต้องเลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องเจตสิก โดยเฉพาะการที่เราสามารถแยกแยะได้ว่า ขณะนี้มีสภาวะฝ่ายอกุศลตัวไหนกำลังเกิดขึ้น ซึ่งเราควรจะรู้ทันแล้วก็พยายามลดละมันไป กับการส่งเสริมพัฒนาเจตสิกฝ่ายโสภณะ เช่น สติ ปัญญา เมตตา กรุณา ให้มันมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยเอ่อถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการที่จะเข้าใจสภาวะจิตของตัวเอง แล้วก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับการปฏิบัติ เพื่อพัฒนาจิตตามแนวทางนี้ต่อไปค่ะ
ครับผมก็นับว่าเป็นประโยชน์มากครับ สิ่งที่ผมฟังแล้วรู้สึกเอ่อน่าจะนำไปคิดต่อหรือสำรวจต่อยอดได้ก็คือว่า การที่เราได้เรียนรู้จนมีคำศัพท์ มีชื่อเรียกที่แม่นยำให้กับสภาวะทางใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านลบอย่างความฟุ้งซ่าน ที่ท่านเรียกว่าอุทธัจจะ หรือความริษยาที่เรียกว่าอิสสา หรือแม้แต่ฝ่ายบวกอย่างสติหรือปัญญาเนี่ย การที่เราเรียกชื่อมันถูกหรือระบุสภาวะเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง ในขณะที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเราจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยไหมครับ ในการที่จะกลับมาเข้าใจ แล้วก็ฝึกฝนจิตใจของเราเองให้ดีขึ้นไปอีกเอ่อเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ที่น่าจะนำไปสำรวจต่อยอดจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ได้นะครับ